พี่ปิ๊กอะ
Happy birthday พี่ปิ๊กกับพี่กอล์ฟ
เอาเร็วร้องดีๆ Happy birthday
พี่กอล์ฟพี่ปิ๊ก Happy birthday พี่กอล์ฟพี่ปิ๊ก
เออ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
to you Happy birthday to you Happy birthday
เจ้าของวันเกิดหน่อยดิตรงไปเจ้าของวันเกิดหน่อยเออ
Happy birthday Happy
อธิษฐานก่อนอย่าเพิ่งอธิษฐานก่อน
to you
อธิษฐาน
โอ้ยเสียงหนูสองตัวเนี่ยเดี๋ยวก่อน
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานดัง ๆ ด้วย
อ่ะร้องไหมร้องเพิ่ม
ก๊อฟอันนี้มาคืนน้าโอทำเป็นเขินไม่ได้อ่ะแล้วอธิษฐานแล้วอธิษฐาน
ก็ได้
ด้วยถ่ายวิดีโอ
แล้ว
เดี๋ยวว่าเขานะ
อ่ะพี่ก๊อฟ
พี่
เมียรักเมียหลง
เฮ้ย
เมียรักเมียหลง
ไม่
เฮ้ยหมายถึงอะไรวะเนี่ยนี่คือฟังเข้าไปเนี่ยรู้จักไตร่ตรองนิดนึง
แน่นอนมันจะได้
เอาเร็วลูกอ่ะ
อธิษฐานในใจนะเร็ว
เดี๋ยวมันจะละลายหมดแล้ว
อยากได้อะไรอธิษฐานเลย
ขอให้หนูเป็น
แล้วเช้าวันต่อมา
แม่น้องสองง่ายเชื่อฟังพ่อแม่
อยากได้บีบีไปเล่นกับแฟน
ไอสอนเลยเร็ว ขอให้
หนูเป็นคนเก่งเยอะ
เออ
อายนำทางหน่อย
เอาเร็วพูดนำทางเลยอ่ะ
พี่เขาเขิน
ๆ สาธุ
เป่าเลยเอาเป่าเลย
เอาเลยเป่าเลยลูก
ก็เลยแอบเป่า
เป่า
โอ้ตายแล้วอ่ะลุงน้องอวยพรให้หลานหน่อยอ่ะอวยพรให้หลานหน่อย
ไม่รู้จะ
อ๋อไม่ต้องอย่างนั้นหรอก
ไปไปไป
ไม่เป็นไรใช่ไหมลุงนกลุงนกให้คนละ2,000นะ
รีบธรรมดา
พี่แต้เอาอวยพรให้หลานหน่อยให้ลูกหน่อย ฟังฟังฟังเด็กๆ
อย่าเจ็บอย่าจนลูกเอ้ย
เนี่ย
อย่าดื้ออย่างงี่เง่า
อย่าขี้งอนเหมือนพ่อนะลูก
ไอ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 อ่ะตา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 อวยพรให้หลานหน่อย
ก็ไอไอเนาะ
เออ
ไอ้ยะไอ้ยะ
อวยพรแล้วในใจนี่แหละ
ก็กินไปเลย
อ่ะเศร้าเลยอ่ะไอไออวยพรให้หลานเอ้ยให้พี่ก๊อฟพี่ปิ๊กหน่อยไอไออวยพรให้พี่ก๊อฟพี่ปิ๊กหน่อยลูก
ไอไออวยพรให้พี่ก๊อฟก่อน
อ๋อไอไอ
แอบกินช็อกโกแลต
เร็ว
ขอให้พี่ก๊อฟเป็นเด็กดีทุกคนเลยนะคะ สาธุ
เออ
พี่ปิ๊กด้วยป่ะเออพี่ปิ๊กอ่ะ
ขอให้พี่ปิ๊ก ขอให้พี่ปิ๊กมีควายเยอะๆนะคะ
เฮ้ย
6,500
เอา
มาแม่อ้ออวยพรให้ลูกหน่อย
ขอให้อะไรนะ
ขอให้เป็นเด็ก
ขอให้พี่ก๊อฟพี่ปิ๊กอย่าดื้อ เป็นเด็กดีของพ่อกับแม่
ทุกคนนะคะ สาธุ
สาธุ
เออนาบีนาบีอวยพรให้หลานหน่อย
ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆ โตขึ้นมีงานทำที่ดีนะคะ
ขอบคุณครับเยี่ยมมากน้ำมอส
แตงโมนะอวยพรพี่
น้ำมอสอ่ะแตงโมแตงโมแตงโมอวยพรให้พี่
แกล้งพี่เอง
อวยพรหน่อยนะ
เดี๋ยวทำให้
เออมีอะไรอีกไหมลูก
มีอะไรอีกไหม
น้ำมอสอวยพรให้หลานหน่อย
เรียนหนังสือเก่งๆ มีความสุขเยอะๆนะ เข้าใจไหมอย่าดื้อกับพ่อกับแม่ บอกอะไรให้เชื่อฟังอย่าขี้งอนหลาย เข้าใจไหม
เดี๋ยวร้องไห้น้ำตาซึ้งออกมาหรอก
นี่ร้องไห้เลย
เรียนเก่งๆนะก๊อปปี้
เดี๋ยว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 
โอเคมาแล้วหนุ่มมาอวยพรให้หลานหน่อย
ไอ้คนโตอ่ะเกมมาพอๆหน่อยนะ
เออ เออ อะไรอีก อะไรอีก
คนเล็กอ่ะขี้งอนหลาย
นั่นนั่นนั่น
อายมันจะเละ
ไม่ต้องหรอกลูกเดี๋ยวให้แม่จัดการให้พอ
เดี๋ยวให้ป้าอ้อเขาจัดการ